ขนมกระปุกฝาแดงในความทรงจำและวันนี้เรามาที่นี่ ล้างมือเรียบร้อย แต่งตัวถูกต้องลุยเชิญครับกัดเข้าไปแล้ว เป็นเค้กอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองอ๋อนี่พักนานแค่ไหนฮะ
ตอนนี้ จะพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
โอเคครับงั้นเรานั่งพักกันก่อนครับไม่ต้องพักกับแป้งนะไปเลยได้เลยฮะอะไรเอ่ยตรงกลางมีรู
<laughs> ค่ะ
ต้องทำอะไรอีกเนี่ย
โรยน้ำตาลค่ะจะ
ไม่ต้องแล้วอร่อย
<laughs>
อ่าเอ้ยไม่ไม่ร้อนนะไม่ร้อนอุ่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 น
อุ่นๆค่ะหรือจะทานร้อนๆคะ
หรือจะทานร้อนๆคะ
แหม ผมไม่ขัดนะ <laughs> จากหัวใจเลยว่ามันบางแล้วมันอร่อย สุดยอดครับ
ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ฮึบแปะแปะแปะ เคยเล่นหรือเปล่าโป้งแปะนี่หวนรำลึกความเป็นเด็กกันหน่อยไหมครับขนมเยอะๆแบบนี้ที่นี่ครับน่าสนใจขนมที่ว่ากลับไปสู่วัยเด็กใครเคยกินบ้างขนมในกระปุกเวลาไปจ่ายตังค์ร้านโชห่วยแล้วเราก็หยอดตุ๊บจ่ายตังค์อะแปะแล้วเราก็เปิดฝาแล้วก็ล้วงไปหยิบขนมขึ้นมานั่นแหละครับขนมกระปุกฝาแดงในความทรงจำและวันนี้เรามาที่นี่เพื่อรำลึกถึงความอร่อยแบบนั้นที่ยังคงไปอยู่ในปัจจุบันที่นี่ครับนพนาราขนมกระปุกฝาแดงเขาให้เกียรติเรามาถึงในโรงงานดูการผลิตดูเลยว่าของเขาอร่อยไปดูกันเลยดีกว่า เชิญครับ นี่เลยมาหาคำตอบจากคุณนัทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั๊ก
คุณนัทคุณนัทแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะณัฐศรีดวงปัญญานะคะเป็นเจ้าของ
เจ้าของ
ขนมกระปุกนะฝาแดงค่ะก็สิบเจ็ดปีแล้วนะคะที่ที่ทำขนมมาค่ะ
อ่า เหรอครับ โอ้ยค่ะเริ่มต้นจากอะไรครับเห็นบอกว่าเริ่มแบบเล็กๆเลย
เริ่ม คนสองคนเลยค่ะค่ะมีลูกน้องสองคน
ใครบ้างครับ น้องๆสองคน
อ่าคุกเข่านวดแป้งกับมือเลยค่ะ
อืมทำอะไรมาตอนแรกตอนแรกทำอะไร
<laughs> ตอนแรกทำขนมเปี๊ยะค่ะตัวแรกค่ะมีขนมเปี๊ยะตัวเดียวค่อยๆเพิ่มลายผลิตค่ะเป็นถั่วทอด
อืมครับ โอ้ อืม มาดูกันเลยดีกว่าครับมาดูกันเลยดีกว่าพูดงี้พูดดูยากละรานตามากนะฮะของเขาเยอะจริงๆนะครับอันนี้ขนมเปี๊ยะที่ว่า
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะขนมเปี๊ยะที่ว่าอันนี้คือเรามาต่อยอดทีหลังอะค่ะ
มีหลากหลายไส้มาก
ค่ะมีหลากหลายไส้มากค่ะ
เดิมแรกเดิมอันแรกเลยไส้อะไรฮะ
เดิมแรกก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือไส้อะไร
ค่ะขนมเปี๊ยะค่ะไส้ถั่วค่ะพี่ตั๊ก
อ๋อนี่ไส้ถั่วถั่วถั่วทองนะ
ค่ะ อ่าถั่วทองค่ะถั่วกวน
ถั่วกวนอย่างนั้นเลยนะจะออกมันมันหวานหวานน้ำหอม
ค่ะใช่ ค่ะแล้วก็อบควันเทียนหอมๆ
โอ้ต้องอบควันเทียนด้วยนะครับสุดยอดอันนี้อยู่ที่นี่นะอันนี้กล่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับประมาณ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะกระปุกนี้นะคะบรรจุห้าสิบชิ้นนะคะ
ห้าสิบชิ้น
ค่ะส่งที่โรงงานเก้าสิบบาทค่ะ
เก้าสิบบาทอ่าคุณจดไว้ก่อนนะเก้าสิบบาทนะเพราะว่านี่คือราคาส่งจากโรงงานเลยนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะแล้วแต่ออเดอร์ด้วยนะคะ
อ่าแล้วแต่ออเดอร์แปลว่าถ้าคุณสั่งมาก
ดูยอดด้วย <laughs> ก็ถูกค่ะก็ลดลง
ถ้าคุณสั่งน้อยก็เป็นคนสั่งน้อยนะคนสั่ง
<laughs> ตามสเต็ป <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเคอันนี้อันแรกนะฮะอันนี้เป็นชิ้นแรกของเขาเลยผลงานชิ้นแรกอันนี้ถั่วทอดที่บอก
ค่ะถั่วทอดค่ะเป็นตัวที่สองไม่ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากค่ะ
อันนี้ทำง่ายไหม แต่ก็ไม่ได้ยากแต่บอกว่าต้องมีฝีมือนะครับเพราะว่าจริงๆผมเคยเห็นเขาทอดกันสมัยก่อนเลยนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว
เคล็ดลับอยู่ที่ว่าการคัดถั่วค่ะ
ต้องเป็นถั่ว
ค่ะ
ที่เราคัดเองด้วย
ค่ะใช่ใช่ค่ะถั่วเสียถั่วคุณภาพไม่ดีคัดออก
โอ้ค่ะ คัดเอง
<laughs> คัดคัดเองค่ะลูกน้องคัดค่ะ
เอาเมื่อก่อนคัดเองไง
คัดเองคัดเองใช่ค่ะ
แล้วก็มาสอนลูกน้องอีกทีนี่สองอย่างกันนะครับสองอย่างนะครับเอามาดูต่อครับเชิญครับเชิญครับมีอะไรครับ
ค่ะ ค่ะตัวที่ขายดีอันดับหนึ่งอะค่ะเพิ่มลายผลิตมาก็จะเป็นโดนัท
กุ้ง อ๋อ เอาโดนัทมันเจ๋งยังไงครับตัวท็อปเลยนี่
โดนัทเนี่ยคือเป็นโดนัทสูตรโบราณนะคะปกติแล้วเราจะเป็นโดนัทยีสต์อ่าแต่นี่คือของเราเป็นโดนัทเค้ก
อ่าอ่า อ่า อ๋อ
ทานแล้วก็จะละลายในปากอ่า
หมายความว่ามันจะนุ่ม
ละมุนลิ้น <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
กัดเข้าไปแล้วนุ่มเป็นเค้กอย่างเงี้ยเหรอฮะ
<laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลองเคยจดนะฮะมีกี่รายการ
ทั้งหมดเลย ค่ะยี่สิบเอ็ดรายการค่ะยี่สิบเอ็ด item
คิดดูดิยังเงยหน้าไปถามนี่
ค่ะ item
อันนี้มีกะหรี่ปั๊บเลยฮะ
<laughs> กะหรี่ปั๊บนี่ก็หาต่อยอดขึ้นมาอีกค่ะค่อยๆเพิ่มลายผลิตค่ะอันนี้เป็นสินค้าขายดีอันดับสอง
โอ้ มันไม่ง่ายนะกะหรี่ปั๊บเนี่ยใช้เสียงสูงไปหน่อยป่ะไม่รู้
ค่ะ
มันไม่ง่ายนะอันนี้เป็นแบบโบราณใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่าโบราณค่ะ
อันนี้เป็นทองม้วน
อ่าทองม้วนค่ะ
ทองม้วน
ค่ะ
มีอะไรฮะ
นะมีค่ะมีโมจิค่ะค่ะตัวนี้เป็นงาอ่อนค่ะแล้วก็มีขนมไหว้พระจันทร์
ตรงนี้ โมจิ อันนี้คอไก่ฮะงาอ่อนเหรออ๋อ
งาอ่อนค่ะเมงทึงค่ะ
เหม่งทึง
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นขนม
ใช่ค่ะนี่ตัวหนอนค่ะค่ะไส้สับปะรดค่ะ
อะไรนะ ตัวหนอนนะฮะเออแล้วก็คุกกี้ด้วยเหรอ
คุกกี้ค่ะ
ตกกระปุกละเท่าไหร่มีกี่ขนาด
กระปุกนะคะ มีมีสามขนาดค่ะมีกระปุกนะคะ
ไหนฮะ นี่กระปุกกระปุกเหลี่ยมอ๋อต้องดูที่เห็นนะกระปุกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมค่ะ หกเหลี่ยมกลางหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมเล็กค่ะหกเหลี่ยมเล็กแล้วก็มีรุ่นจิ๋วเลยค่ะเป็นถั่วทอดค่ะ
อ๋อ เล็กกลางใหญ่
ค่ะเล็กกลางใหญ่
โอเคผมไม่ชิมตรงนี้นะผมขอไปชิมในโรงโรงงานเลยนะ
ยินดีค่ะ
ได้ไหมฮะเพราะว่าอยากเห็นโดยเฉพาะยิ่งตัวท็อปที่เขาบอกว่าตัวนี้
ได้ค่ะ ค่ะ
โดนัทใช่ไหมครับอ่านะครับโอเคครับไปครับ
ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะพี่ตั๊กค่ะ
ทางไหนครับ
ทางนี้ค่ะ
อืมไปครับไปครับล้างมือเรียบร้อยแต่งตัวถูกต้องลุยเชิญครับ
ค่ะ
ว้าวแล้วนี่แหละครับคือโดนัทจำนวนมหาศาลนี่ขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะค่ะค่ะอันนี้คลุกน้ำตาล
อ่าแปลว่าขั้นตอน ก่อนนี่คลุกน้ำตาล
ค่ะคลุกน้ำตาลแล้วก็
ก่อนจะบรรจุเลย
ค่ะบรรจุลงกระปุก
โอเคงั้นเรา reverse กลับไปขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า
ค่ะเชิญค่ะพี่ตั๊ก
อ่าเดี๋ยวผมจะได้ชิมเลย
<laughs>
อดใจไว้นิดนึงอดใจไว้นิดนึงป่ะโอเคครับอันนี้ขั้นตอนการผลิตนะครับ
ค่ะพี่ตั๊ก
อันนี้มันเป็นการทำอะไรโม่แป้ง
ค่ะอันนี้คือผสมแป้งค่ะใช่ค่ะค่ะผสมแป้งอันนี้เป็นแป้งโดนัทค่ะ
ไม่ใช่ ตีแป้งผสมแป้งอ๋อมีแป้งอะไรบ้างครับ แป้งโดนัท
อันนี้เราก็ใส่ทั้งตีน้ำตาลใส่ไข่ค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่นมใส่แป้งมีโปรตีนค่ะมีประโยชน์ค่ะ
นี่ เป็นโดนัทเค้กแบบสมัยโบราณนะเด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะเอ้ยไม่เคยกินโดนัทแบบนี้นะ
ค่ะ หาทานยากค่ะ
ใช่จะบอกว่าต้องลองนะลูกนะนี่
ค่ะ
<laughs> ใช้คำนี้ของอร่อยนี่แต่เดี๋ยวได้ชิมกันหน้าเตาเลยอันนี้ตีนานไหมฮะ
ค่ะอันนี้ตี
จับเวลาอยู่
อ่าประมาณห้านาทีค่ะ
จับเวลาโอ้เขามีเครื่องจับเวลาเลย
ค่ะ
จับเวลาอันนี้ดูแป้งครับดูแป้งเหนียวมากเลยดูแป้งนี่อย่างที่เห็นเลยแป้งสวยมากครับตอนนี้นี่เนื้อสวยเลย
ค่ะ ค่ะอันเนี้ย
ตรงนี้พอกวนเสร็จแล้วไปไหนต่อครับ
เราเดี๋ยวจะไปทอดกันค่ะไปพักแป้งพักแป้งแล้วก็
อ๋ออ๋อพักแป้ง
ค่ะพักแป้งแล้วก็ทอด
เอาไปดูพักแป้งครับป่ะอันโอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
โอ้ง่ายได้มา โอเคครับตรงนี้คือส่วนที่เป็นพักแป้งครับ
ค่ะ ค่ะ พักแป้งค่ะตอนนี้
อ๋อนี่พักนานแค่ไหนฮะ
จะพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ
โอเคครับงั้นเรานั่งพักกันก่อน เราไม่ต้องพักกับแป้งนะไปเลยได้เลยฮะ
<laughs> ไปทอดเลยไหมคะ
ไอ้ส่วนที่มีพอดอ๋อพร้อมแล้วก็มี
ค่ะพัก พักไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมไว้แล้วค่ะ
อ๋อพักก็พักไปโอเคครับงั้นไปต่อครับอันนี้สำคัญละของวิธีการทอดเลย
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตัวสำหรับหยอด
ค่ะ ใช่ค่ะ หยอดขึ้นรูปค่ะ
ไอ้แป้งนั้นก็ใส่ไปในนี้เลย
ค่ะ
โอ้ดูเครื่องมันค่อยๆหยอดนะครับ
อ่า รูปสวยไหมคะพี่ตั๊ก
สวยมากครับอุปกรณ์นี่สุดยอดมากครับอันนี้ใช้เวลาทอดตัวหนึ่งนานแค่ไหนครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะก็ตามลายผลิตเลยค่ะค่ะ
ตกประมาณกี่นาทีฮะ เคยจับเวลาไหม สามนาทีเบ็ดเสร็จแล้วครับตัวหนึ่งใช้เวลาทอดสามนาทีแปลว่าใช้อุณหภูมิกำลังดีนะฮะ
อา อืม ค่ะ ค่ะ
คือถ้าทอดเร็วไป มันก็จะแค่อมน้ำมันด้วย
ใช่ค่ะ
เออถ้าทอดดีๆ
ถ้าเร่งไปก็ไม่สุก
ไม่สุกอีกโอ้อันนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ
ค่ะ ไม่สุกค่ะต้องมีจังหวะค่ะ
แล้วประเด็นคือจะเห็นว่าท่านผู้ชมครับอันนี้ขออนุญาตดูที่พื้นนิดเดียวครับ
ค่ะ
ไม่มีน้ำมันหกเลยนะฮะต้องบอกว่าสะอาดมาก
<chuckles>
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่านี่คือมาตรฐานมาตรฐานในการผลิตนะครับแล้วกลิ่นน้ำมันน้ำมันก็ใสเหนียวด้วยนี่
ค่ะ ค่ะ
ดูครับดูสีน้ำมันที่ใสครับไม่ต้องห่วงเลยครับเฮ้ยทอดน้ำมันน้ำมันดำไม่มีเลยอันนี้บอกว่ากลิ่นหอมๆขึ้นมาตลอดเวลา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
งั้น รับประกันได้ว่าคุณภาพของน้ำมันที่ทอดกับอุปกรณ์รวมไปถึงอุปกรณ์รวมถึงคุณภาพของตัวแป้งสุดยอดหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ตั๊กค่ะ
นั่นแหละเชิญครับอ่าโอ้สวยครับ
อันนี้
จะบอกว่ากลิ่นหอมมากอะตอนนี้
ค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
อันนี้อันนี้รสชาติจะเป็นยังไงฮะ
ต้องลองชิมค่ะพี่ตั๊กค่ะ
หยิบเลยนะ
หยิบเลยค่ะ
จะดีอะร้อนเนี่ย
ไม่ ตรงนี้ได้ค่ะพี่ตั๊ก ตรงเนี้ยอ่า
ตอนนี้ได้ฮะแต่แต่
ได้ค่ะ อ่า แต่แต่ค่ะ
ไปละโอ้ยตัวนี้พองน่าหยิบจังเลยไปถึงมือผมเนี่ยพอง
<chuckles>
ขออนุญาตนะครับกลมๆ
ค่ะ
อะไรเอ่ยตรงกลางมีรู
<chuckles>
อืมอืมมันกรอบไหมนะ
ค่ะ กรอบค่ะ
อืมกรอบ
ต้องพักไว้หนึ่งคืนถึงจะนุ่ม
อืมอร่อย
ค่ะ
อืมมันอร่อยแล้วนะ
ค่ะ
ต้องทำอะไรอีกเนี่ย
โรยน้ำตาลค่ะจะ
ไม่ต้องแล้วอร่อย
<laughs>
อืมมันกรอบกรอบ อืม
ค่ะ
นี่มันเค้กเนี่ย
ค่ะ เป็นโดนัทเค้ก
อืมใช่ใช้คำว่าเค้กเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยครับต้องบอกว่าหอมเลยทอดได้แจ๋วมากเลยแป้งก็ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เหมือนว่ากรอบกรอบบนอ่ะกรอบบนนุ่มข้างล่าง
ค่ะ ค่ะ
อร่อยฮะอันนี้โอ้ เพลินเลยอ่ะ
<chuckles>
อืมอ่ะดูต่อฮะ
ค่ะ
ยืนตรงนี้ไม่ใช่อะไรเขาเรียกพักร้อน
<chuckles>
พักร้อนของเราหรือไม่ใช่พักร้อนของโดนัทใช่ไหม
ใช่ค่ะ พักเย็นค่ะ
พักให้มันเย็นเลยนะฮะจะบอกเย็นตัวแล้วมันจะเป็นไงฮะ
ค่ะค่ะให้เย็น ค่ะเย็นแล้วก็เอาไปคลุกน้ำตาลค่ะ
มันก็จะเซ็ต คลุกน้ำตาลอ๋อ
เขาก็จะตะกี้พี่ตั๊กทานกรอบนอกนุ่มใน
ใช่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 ฮะ
แต่ตอนนี้เขาก็จะเริ่มนุ่ม
นุ่มเลยใช่ไหมอ๋อครับ
อ่านุ่มค่ะ แล้วก็คลุกน้ำตาลจะได้ติด
จะเห็นว่ามีพัดลมอยู่ข้างหลังไกลๆเห็นไหมเห็นไหมแหมผมก็แอบเย็นแล้วก็เลยเอออันนี้สงโดนัท
<chuckles>
อ่ะอันนี้พักเย็นเสร็จแล้วไปตรงนู้นกันดีกว่าไปครับ
ค่ะเดี๋ยวไปค่ะคลุกน้ำตาล
เอาละครับอันนี้เข้าสู่การบรรจุ
ค่ะ
บรรจุพร้อมส่งขายอันนี้นับตัวไหมครับ
ยี่สิบสี่ชิ้นค่ะ
ยี่สิบสี่ชิ้นเคยนับขาดไหม
ค่ะ เกินไม่ได้
<laughs> มองหน้า โอเคยี่สิบสี่ชิ้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
โอเคครับยี่สิบสี่ชิ้น
ค่ะ เต็มกระปุกพอดี
เป๊ะเลยนะ
ค่ะ
แน่นแน่นเลยอันนี้ชิมได้เลยไหมเย็นแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ชิมได้เลยค่ะค่ะ พี่ตั๊กชิมได้เลย
เอาละนี้มีน้ำตาลอยู่ทบทวนนะฮะ
อ่า พี่ตั๊กชิมเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อ่าชิมนะฮะตัวไหนกันฮะ
ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
เนี่ยครับโอเคโอเคครับนี่เย็นแล้ว
ตัวนี้คือเราพักให้เย็นละ
อันนี้คือเย็นแล้วแต่ว่าเอาอันนี้จะนุ่มนะนุ่มแล้วนุ่มนุ่ม
ค่ะเย็นละ ค่ะค่ะ
โอ้นี่คือนุ่มนี่น้ำตาลเขาเล็กๆดีจัง
ค่ะ ค่ะ ทานได้เลย ค่ะ
อืมอืมอ๋อน้ำน้ำน้ำเฮ้ยน้ำตาลอร่อยอะเนาะโอเลี้ยงนะหรือว่าชาดำเย็นหรือว่าชาร้อนๆก็ได้
<chuckles> ใช่ค่ะ
อืม
ชาคำ โดนัทคำ
ชาหอมหอม
ค่ะ
โดนัทคำ
ค่ะ
ชาคำ
<chuckles>
อืมอืมไปไหนต่อครับ
ไปดูกะหรี่ปั๊บค่ะอ่า
โอเค
อันนี้สินค้าขายดีอันดับหนึ่ง เดี๋ยวไปชิมอันดับสอง
สองสองอันนี้อันดับหนึ่ง
ค่ะค่ะ
สุดยอดเลยขอบคุณมากครับไป
ค่ะเชิญค่ะ
ต่อครับ อย่างที่บอกครับนี่อันดับหนึ่งชิมไปแล้วนะครับมาอันดับสองกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันดับสองนี่เป็นกะหรี่ปั๊บ
เป็นกะหรี่ปั๊บค่ะ
อ่าแล้วเป็นขนมเปี๊ยะด้วย
ค่ะ เป็นขนมเปี๊ยะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นไส้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ อันนี้เป็นไส้ค่ะพี่ตั๊กค่ะอันนี้เรากวนไส้ถั่ว
อันนี้ต้องบอกว่า โหผมดมนะหอมมากด้วยนะครับอันนี้เป็นไส้ใส่น้ำตรงน้ำตาล
ทองค่ะ ค่ะ ส่วนผสมก็คือมีน้ำตาลน้ำมันเกลือค่ะ แล้วก็ถั่วค่ะ
อ๋อ แค่นั้นเลย
บดถั่วให้แตกก่อนอ่าอ่า
ครับ
ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ปรุงรสค่ะ
ปรุงรสเลยจบเลย
ค่ะ จบค่ะ ง่ายๆค่ะ
ซีองซีอิ๊วไม่ต้องใส่นะฮะนั่น
ไม่ ไม่ได้ใส่ค่ะ
เอาไม่
ถ้าใส่ต้องเป็นไส้เค็ม
อ๋อใส่เหมือนกันถ้าเป็นไส้เค็มอ่าอันนี้ไส้หวาน
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ ไส้หวานค่ะ
อ๋อแต่หอมจริงๆฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับอันนี้ไส้เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ ไส้เสร็จละค่ะ
ยังไงต่อฮะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปกันเดี๋ยวไปปั้นกะหรี่ปั๊บ
ขึ้นรูป อ๋อกะหรี่ปั๊บตัวแป้งอยู่ไหนตัวแป้งเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ตัวแป้งอยู่ห้องแป้งค่ะ ห้องตีแป้งเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
โอ้เตรียมไว้ให้แล้วด้วยมาไปดูเลยเชิญครับ
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้อยู่เครื่องขนาดใหญ่นี่เปี๊ยะนะ
ค่ะปั้นเปี๊ยะค่ะ
ขนมเปี๊ยะ รู้จักไหมเด็กๆโดนบ่อย
<chuckles>
อันนี้เปี๊ยะเล็กๆใหญ่ฮะ
เปี๊ยะใหญ่ค่ะเปี๊ยะเปี๊ยะชิ้นละห้าบาท
อ๋ออันนี้ใหญ่แล้วนะ
อ่าอันนี้ห้าบาทค่ะ
ห้าบาท
ค่ะ แต่พี่ตั๊กเห็นก็จะมีไซส์หกสิบไซส์ร้อย
อ๋อ อ๋อมันจะเป็นอ่า
อันนั้นค่ะใหญ่ขึ้นไปอีก
อันนั้นก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่อันนี้คือกำลังดีนะฮะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ กำลังดีค่ะ
อันนี้มีไส้เรียบร้อยแล้วนะดูเครื่องเลยครับทันสมัยมาก
ค่ะ
จริงๆมือก็มีใช่ไหม
มือก็มีค่ะ
มือก็มีแบบปั้นมือยังมีอยู่นะฮะเขาบอกว่าเป็น rare item สมัยนี้เป็นบางไส้เช่นไส้อะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะยังมีอยู่เป็นบางไส้ค่ะเป็นบางไส้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีฝอยทอง
ฝอยทอง
ค่ะไส้มะพร้าวค่ะ ยังใช้อยู่
อ๋อ ไส้กระฉีกอะไรเงี้ยแล้วอ๋อ
มีหลายไส้เหมือนกัน ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีค่ะ
อันนี้นะฮะมาดูไส้กันดีกว่านี่เลย
มาดูไส้ค่ะ
นี่ ไส้นี่อย่างที่เห็นบอกนะฮะมีไส้เผือกอันนี้ไส้ถั่วแดงอันนี้อะไรฮะไส้ไก่อ๋อมีไส้ไก่ด้วย
ไส้ไก่ ค่ะ
อันนี้ไส้มะพร้าว
ค่ะ
ฝอยทองอ่าไส้ชาเขียว
ค่ะ
สับปะรด
ค่ะ
ทุเรียนนี่ไส้ฟัก
ค่ะ ค่ะ ถั่วทอง
ไส้ถั่วทองอ่าที่กวนขึ้นมางาดำแล้วนี่ไส้เค็ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดสิบสองไส้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ปั้นมือนะอันนี้เปี๊ยะมือ
อันนี้ปั้นมือค่ะ
มันต่างกับเครื่องไงครับ อันนี้นุ่มกว่า
ค่ะ
ให้มือหมายถึงมือแม่จะนุ่มกว่า
ค่ะ <laughs>
แล้วยี่ราคามันต่างกันไหมครับ
ส่งลูกละเจ็ดบาท
ในขณะที่อันนั้น
อ่า ตัวนั้นก็คือส่งสามบาท
อ๋อหุยต่างกันนี้เลยเหรอ
ค่ะ
หุยต่างกันหลายบาทนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มือครับฝีมือครับ
ค่ะ ค่ะ ใช้งานฝีมือ
โอ้แล้วให้ไส้ลูกเบ้อเร่อเลยเนาะ
ค่ะให้ไส้เยอะค่ะ
ครับ เอาดูกันให้เพลินเลยครับอันนี้ โอ้อันนี้คือกะหรี่ปั๊บ
ค่ะ
จะบอกว่างานฝีมือนะ
ค่ะงานฝีมือค่ะ
ครับมาดูแต่ละแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะก็จะมี section ของตัวเอง
ค่ะ
พับวางปั๊บพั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 บแจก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 มองพลิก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 อ๋อไม่ใช่
<laughs>
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ขนมอันนี้ขนมนะฮะครับดูจีบแบบผมชอบจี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 บ เร็วมากเลยอ่ะ
ค่ะ
กะหรี่ปั๊บนี่สุดยอดนะเด็กๆเคยลองทำไม่ได้หรอครับ โหดูเด็กความละเอียดนิดเดียวมือมือมือ
ค่ะ
แล้วอบที่ไหนฮะ
ค่ะ อบ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปทอดก่อนค่ะพี่ตั๊ก
อ๋อทอดทอดต้องทอดนะต้องทอดตรงนู้น
ค่ะเดี๋ยวไปทอดปั๊บก่อนค่ะเชิญเลยค่ะพี่ตั๊ก
เออกะหรี่ปั๊บนี่ต้องดูตอนกินร้อนๆเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวปั้นเสร็จแล้วไปดูทอด
ปั้นแล้วไปดูทอดจ้ะ
ค่ะ
โอ้อันนี้คนละกลิ่นเลยกลิ่นหอมแล้วชัดเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นลายทอดค่ะพี่ตั๊กค่ะ
โอ้อันนี้หอมเลยอ่ะอ๋อทอดเขาก็หยอดอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่อยๆหยอดอย่างเงี้ยค่ะหยอดแล้วก็เลื่อนไป
วิธีการทอดของเขานะเขาหยอดอย่างนี้นะ
ค่ะ
อันนี้คือการลายการทอดไปช้าๆเลยนะ
ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ตื่นเต้นไม่เคยเห็นเลย เอออันนี้ตื่นเต้นจริง
<chuckles>
ใช้เวลาทอดตั้งแต่หัวถึงท้ายแถวนี้ประมาณกี่นาทีครับ
ก็
ค่อยๆไปตามสายสายไปค่อยๆไปนะ
ประมาณ ค่ะ ค่ะค่ะ ตามลายค่ะพี่ตั๊กเนี่ยตรงนี้เลยค่ะ
ตามลายของเขาเลยนะ
มาดูด้านนี้ค่ะ
โอ้ นะตั้งอุณหภูมิเสร็จจับอยู่นี่เลยนะฮะ
ค่ะ ตั้งอุณหภูมิ ตั้งสายพานค่ะ
อ๋อตั้งสายพานด้วย
ค่ะ
หย่อนจากนี่ปั๊บไปนู่นนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกมานี่เลยนะนี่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 
อันนี้คือพักน้ำมัน
ตั้งน้ำมันด้วยช้าๆเลยนะ
อ่าเป็นช่วงพักน้ำมันใช่ค่ะ พักน้ำมัน
อ๋อทีนี้พอมันเย็นแล้วมันจะหายกรอบไหม
ค่ะ อุ่นๆนิดนึง แล้วก็ลงโหล ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหายกรอบ
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดอยู่ข้างนอกนานไปก็ไม่ได้
อ่า ใช่ใช่ค่ะเขาจะนิ่ม
ร้อนๆอย่างเงี้ยควรชิม
ต้อง ต้องใช้ค่ะ
นี่มาเลยปากจะพองก็งานนี้เลย
ค่ะ
<laughs> หยิบแล้วนะฮะ
ค่ะหยิบได้เลยค่ะ
อ่าเอ้ยไม่ไม่ร้อนนะไม่ร้อนอุ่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 น
อุ่นๆค่ะหรือจะทานร้อนๆคะ
หรือจะทานร้อนๆคะ
แหม ผมไม่ขัดนะ <laughs> นี่ยังร้อนอยู่นะจริงๆก็ยังร้อนอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนะอย่างนี้นะ
ค่ะ
จะดูให้จะดูว่ามันเย็นคำว่าอุ่นๆของคุณนัทอ่ะ โหดูนี่ หอมเนาะ
ตอนนี้อันดับสอง ค่ะไส้ถั่วทองค่ะ
อืม อืม
หอมไหมคะ
อร่อยหอม
มีความหอมนะ
อืม
ค่ะ
แป้งกรอบมากอ่ะ
ค่ะแป้งกรอบ
กรอบดีครับเป็นชั้นๆเลยนะ
ค่ะ ไม่หวานเกินไป
แล้วตัวขอโทษทีครับแล้วไส้ไส้ก็ดีมากด้วยแป้งดีมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะลูกค้าบางคนจะเอาไส้ออกจะทานแต่แป้ง
จริงเหรอฮะ
ลองชิมดูสิคะ
กรอบ อืม
นะแป้งอร่อยตัวนี้ขายดีอันดับสองค่ะ
อืม อืมอืม อร่อย
ค่ะ texture เขาจะพิเศษนิดนึง
ครับมันกรอบแล้วมันเบาด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วหอมค่ะ
กรอบเบาแล้วหอมใช่
ค่ะ
ครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับกะหรี่พัฟเนี่ยขึ้นชื่อว่ากะหรี่พับคำว่าพัฟเนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้คือกินเข้าไปนึกขึ้นได้พัฟเนี่ยมันหมายถึงแป้งพัฟผมใช้คำว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกที่ผมรู้สึกว่าอันนี้คือพัฟจริงๆเพราะว่าแป้งมันร่วนแล้วมันกรอบบางแล้วมันกรอบแล้วมันมีชั้นชัดเจนอันนี้ต้องบอกว่าอร่อยมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ตั๊ก <laughs> ค่ะ
ต้องบอกโอ้โหต้องบอกเป็นสูตรที่ดีมากเลยอ่ะแล้วก็แบบว่าเวลาทิ้งไว้เย็นๆแล้วนี่ไม่แข็งเลยนี่ไม่มีความแบบว่าความหนาหรือว่าความอมน้ำมันก็ไม่มีจากหัวใจเลยว่ามันบางแล้วมันอร่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนพัฟจริงๆอ่ะแป้งพัฟอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือกะหรี่พัฟสุดยอดครับ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ตั๊ก
อันนี้ <laughs> อันนี้จากใจครับไปชมเลย
<laughs> ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ก็ใส่บรรจุแล้วนะฮะ
ค่ะบรรจุแล้วค่ะ
กล่องนี้กี่ตัวฮะ ยี่สิบสี่เหมือนกันเฮ้ยที่นี่เขามาตรฐานยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ
โดนัทก็ยี่สิบสี่
ค่ะยี่สิบสี่ค่ะ
กะหรี่ปั๊บก็ยี่สิบสี่
ค่ะ
งวดนี้ไม่ต้องบอกนะเลขอะไร
<laughs>
<laughs> โอเคครับเราดูการผลิตเสร็จแล้วไปลงไปข้างล่างมีอะไรข้างล่าง
ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นคลังค่ะคลัง
เก็บเลยนะฮะโอเคใหญ่โต
ค่ะเก็บเลย
ตรงนี้เขาเรียกว่าคลังสินค้าต้องบอกเลยว่านี่คือจำนวนมหาศาลทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด item ถูกไหม
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด รายการของที่ผลิตได้ไม่ว่าจะเป็นเปี๊ยะกุหลาบเหม่งทึ้งไหว้พระจันทร์ลูกเต๋าและอีกเพียบเลยนะฮะที่มาวันนี้อย่าลืมอันดับหนึ่งมีเราลองแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโดนัทนะ
ค่ะ โดนัทกะหรี่ปั๊บค่ะ
กะหรี่ปั๊บโอ้สุดยอดเปี๊ยะอย่างงี้ถั่วทอดอย่างงี้ต้องมีอีกหลายอย่างเลยเราอยากให้ผู้ชมทั้งประเทศครับได้มาสัมผัสกับนี่ครับขนมกระปุกฝาแดงได้บอกว่าความรู้สึกในตำนานความรู้สึกของคนโบราณเอ้ยอย่าเรียกคนโบราณสิปัจจุบันแล้ว
ถั่วทอดค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราเป็นคนสมัยใหม่ แต่ขนมก็ยังคงอร่อยตามสมัยได้ ก็ขอบคุณคุณนัทมากเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณเช่นกันค่ะพี่ตาค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับวันนี้โหต้องบอกเป็นเกียรติมากครับ เรามีโอกาสได้เดินเขาบอกนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายทำรายการ <chuckles>
ใช่ไหมครับ โอ้ยวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติถึงพริกถึงขิงครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคำแนะนำติชมครับ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ Facebook ด้วยนะครับ ถึงพริกถึงขิง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ความอร่อยที่เราจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักอีก วันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดครับ ขนมกระปุกฝาแดงอย่าลืมนะครับ ของดีๆ มีที่นี่ครับ ถึงพริกถึงขิงแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ตั๊ก <chuckles>
น่ารักมากขอบคุณมากครับ
ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง